อีกหนึ่งหนุ่มหล่อนะคะเห็นแวบๆเมื่อสักครู่คุณนิววงศกรค่ะ
อืม
มาเคลียร์นิดนึงก่อนหน้านี้ข่าวเมาส์บอกว่าโอ้ยโควิดมา
จ้ะ
ไม่มีเงินขายมดรถมอเตอร์ไซค์กิน
เออ
นางบอกไม่เกี่ยวนะ
เอาเหรอ
คือมอเตอร์ไซค์นะขายเพราะว่าไม่ได้ค่อยได้ขับ
อ๋อ
คือประกาศขายก่อนน่าจะโควิดอีกนะคะ
ไม่เกี่ยวโควิดที่แบบว่าถังแตก่แล้วขายรถไม่เกี่ยวเลย
ใช ไม่เกี่ยวตอนนี้ขายได้แล้วนะคะส่วนเรื่องความรักกับสาวนาวที่สานาถนะคะตอนนี้ก็แฮปปี้ราบรื่นดีถามว่าเมื่อไหร่จะแต่งนางบอกว่าเดี๋ยวรอก่อนละกันไปฟังสัมภาษณ์ค่ะ
อืม ยังไงอะ เออ
ยังครับยังยังไม่มีข่าวดีเร็วๆนี้ครับคือมีช่วงหนึ่งที่อยากแต่งงานอยากมีลูกอยากมีครอบครัวแล้วก็มีช่วงหนึ่งที่รู้สึกว่าเออไม่แต่งก็ดีเหมือนกันสถานการณ์บ้านเมืองหรือว่าสถานการณ์โรคระบาดอะไรเงี้ยมันไม่เหมาะที่จะเป็นที่อยู่อย่างมีความสุขของเด็กเล็กๆอะไรเงี้ยครับตัวน้องก็เขาก็ยัง happy ที่เป็นแบบนี้อยู่นะเท่าที่พี่คุยนะครับเขาก็รู้สึกว่าเขาเขามีความสุขที่เป็นแบบนี้เราแล้วเราก็เราก็โอเคที่มันเป็นแบบนี้
อ่ะไม่เป็นไรนะคะทั้งหมดทั้งมวลให้พี่แจ๊กกะลีนผ่านไปก่อนละกันให้แต่งก่อนสัมภาษณ์เขามาตั้งนานแล้วคู่นี้เออ
เออ เอาเอาเหรอเออ
ใช่ค่ะอะ
ใช่